มาจ้าพี่น้อง มาพ้อกับสวยอีกแล้วจ้ามื้อนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ สวยได้หยังพี่น้องจ้าเป็นคือกันบ่พี่น้อง มื้อนี้ได้ต้มยำนะคะ ต้มยำได้ต้มยำกุ้งแม่น้ำพี่น้องจ้า แต่ก็บ่คิดอยาก คิดอยากกินอัน ข้าวกับมาม่าแหมพี่น้อง มาม่าแห้งแหม จั่งใดจั่งคิดอันนี้มัน มันบ่ได้กินโดนแล้วมันก็เลยคิดอยากแหมพี่น้องจ้ามีผู้ใดเคยกินคือกันแหน่ เมนูแต่น้อยน้อยมักกินแหมพี่น้องจ้า บางคนก็มักกินต้มกินหยังแต่ว่าสวยนี่ มักกินกับข้าวแหมพี่น้องจ้านี่ เอาเครื่องปรุงใส่ต้องรสนี้เท่านั้นนะรสเปรี้ยว หรือรสมะนาวอีกอันหนึ่งรสสีซองสีฟ้าๆพี่น้องจ๋า เนี่ย ขยำขยำให้เข้ากันแหมพี่น้อง เข้ากันแล้วก็เทลงพี่น้อง เนี่ย อืม ได้น่องไก่มาด้วย วันนี้ มาบ่เว้าหลายพี่น้อง นี่แหละแนวกินแนวคิดอยาก นี่จ้ำลงไปนี่พี่น้อง มามาเดี๋ยว อืม อืม มะม่วง ให้พี่น้องจำเบะแล้วก็กิน นั่นต้มยำกุ้งมาอย่างดีบ่กินพี่น้อง คนหุ่มๆเนาะ ต้มยำกุ้งเจ๊กบ สวยก็มาเอาเห็ดใส่ โอ้แซ่บพี่น้อง แต่ว่ามันอยากกินนี่ไหม โล่งคอพี่น้อง แต่ว่ากระสูนี่บ่ได้ ของมักตอนเป็นเด็กน้อย มันเห่าเลยนะ ชื่อมันได้ มันแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง กับบักดินฟ้ากับเขากันเสย สวยมากแบบนี้มากกว่า เปรี้ยวๆเค็มๆ กับบักม่วงยิ่งเข้ากัน ผู้ใดเคยกินแหน่คอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อ เข้ากับมาม่าดิบ ต้องรสนี้เท่านั้น กับรสช่องสีทอง อืม อืม กลายเป็นหมันเลย อืม สุดยอด ฮ้อน นะพี่น้อง กุ้งตัวบักใหญ่ ต้มมันฮ้อนว่าสิกินก็เลยโอ๊ยหิวข้าวก่อนก็เลยเห็นมาม่าก็เลยกินมาม่านี่แหละพี่น้อง ถึงกุ้งจะตัวใหญ่ แต่คุณก็เป็นหมันนะวันนี้นะ ฉันกินข้าวกับมาม่าอิ่มแล้ว อืม กุ้งตัวใหญ่เลยพี่น้อง มันร้อนมันร้อน โอ้ยเป็นจังได๋ อุ้ยนั่น ว่าแล้ว พี่น้อง อืม เหลือข้าวอยู่คำหนึ่ง เอามาม่านี่ล่ะ มาม่าแห้งพี่น้อง แซ่บ เอาละครับพี่น้องจ๋ากินพอหอมปากหอมคอ สวยเฮ็ดหยังผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สวยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า